เครื่องกั้นลงนะครับ เดี๋ยวจะมีรถไฟวิ่งผ่านนะครับตรงจุดตัด บ้านบางลี่นะครับ จุดตัดตรงนี้ก็อยู่ระหว่างสถานีบ้านกล้วยกับสถานี ราชบุรีนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นขบวนสองห้าสี่นะครับ เสียงเครื่อง ดังมาแต่ไกลเลยนะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ หกสิบกว่านาทีนะครับ เข้าโค้งมาแล้วครับ โอ้ผู้โดยสารแน่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามเวลาตอนนี้นะครับน่าจะมี ด่วนพิเศษสามหนึ่งนะครับที่จอดรออยู่ที่สถานีบ้านกล้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ